มาครับวันนี้มีรุ่นพี่คนนึงแนะนำผมมาครับบอกว่าร้านนี้ต้องลองให้ได้เป็นข้าวหมกไก่ที่ไม่เหมือนใครจริงๆครับภาพในหัวของเราข้าวหมกไก่เนี่ยก็จะเป็นไก่ที่อบอยู่ในหม้อเนื้อที่อบอยู่ในหม้อใช่ไหมครับแต่ที่เนี่ยเขาต้มแยกครับแล้วก็จะชุบด้วยแกงอุรุหมาแล้วก็ราดด้วยแกงอุรุหมาครับจะเป็นไก่เนื้อที่ชุ่มมากๆเลยครับแล้วเราก็จะสั่งซุปหางวัวต่อด้วยครับเป็นการตัดเลี่ยนได้ดี เท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมาครับเดี๋ยวเราไปชิมไก่กันก่อนเลยสังเกตได้เลยนะครับว่าตักไก่มาเนี่ยนุ่มมากๆครับแล้วก็นี่ครับน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านบอกเลยไม่มีใครเหมือนแน่นอนบอกเลยนะครับเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เนี่ยไม่เคยกินข้าวหมกไก่ที่ไก่นุ่มขนาดนี้เลยครับแล้วมาดูการหั่นเนื้อสิครับคุณภาพดีมากๆครับนุ่มพอๆกับไก่เลยไม่อยากจะเชื่อน้ำจิ้มของไก่เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเด็ดมากๆครับส่วนน้ำจิ้มเนื้อเนี่ยก็เด็ดไม่แพ้กันครับเอาเป็นว่าใครอยู่แถวถนนตกเนี่ยต้องมาลองให้ได้ครับร้านนี้และนี่ครับเรามาต่อกันที่ซุปหางวัวกันเลยดีกว่าดูชิ้นดิครับใหญ่ๆบิ๊กๆแบบนี้เลยทั้งนุ่มทั้งเปื่อยแน่นมากๆเลยครับจานนี้และซุปของเขานะครับก็คล่องคอและก็ชื่นใจมากๆเลยครับลองเอามาจิ้มน้ำจิ้มดูนะบอกเลยว่าโคตรเด็ดเปลี่ยนอีกรสหนึ่งเลยครับเยี่ยมครับเดี๋ยวเราไปบอกพิกัดร้านกันเลยดีกว่า
ร้านนี้เปิด สิบโมงครึ่งปิดบ่ายสามนะครับ หยุดวันอาทิตย์
และอันนี้คือราคาเมนูของทางร้านนะครับร้านหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับหาไม่ยากครับ
ร้านนี้อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารัฐนะครับ หาไม่ยากครับ เยื้องๆกันนิดเดียว